ครับสวัสดีนะครับ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับผม สวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้ เมื่อคืนนะครับ ศรีนวลก็นอนอยู่กับเพื่อนๆนะครับผม ก่อนจะเดินทางกลับนะครับ ก็ แวะมาบอกเพื่อนก่อนนะครับผม เมื่อคืนนี้นอนด้วยกันเลยนะฮะ เป็นไง ทักทายกันหน่อยนะครับผม ดูน้องดูน้องโอ้โห น้องนะครับผม ก่อนจะเดินทางกลับก็แวะมาหากันทักทายกันสักหน่อยนะครับ เมื่อคืนก็นอนด้วยกันแล้วนะครับผม โอ้โห ตอนนี้คือมอมแมมกันหมดนะครับผมยังไม่ได้อาบน้ำนะครับผม ไงเจ๊อ้วน ดูดู อ่ารักกันหน่อยรักกันหน่อย เมื่อคืนก็ นะครับมาไล่ผลไม้อยู่ที่นี่นะครับผมนอนกับ อยู่ที่นี่เลยนอนอยู่ข้างๆฝั่งผู้บ่าวนะฮะภูผานะครับกับน้องอุ๋งอิงฝั่งนู้นนะครับผม คือ <coughs> เอาไว้ห่างกันนิดนึง <laughs> กลัวเขา อาจจะไม่นอนนะครับผมไปไหนแล้วนะฮะ อ้าวจะไปไหนถอยถอยถอย <laughs> เพื่อนก็ตามเดินตามนะครับผมศรีนวลนี่ก็ <laughs> เดินเลาะ หาของกินนะครับผม ไปไหน จะไปหาจะไปหาน้องโอ้สิไปหาน้องนะครับผม ไปทักทายน้องก่อนนะฮะ ไปไหมไปไหม นู่นน้อง น้องถอยหาแล้ว ทักทายน้องน้อย ดูดูเจ๊หมื่น <laughs> ไปหาน้องพี่ก็งอนนะครับผม กลับมาอีกกลับมาหาพี่เหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับความรักของช้างนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะพาไปอาบน้ำนะครับ จะชวนกันไปไหนเนาะไปหาผู้บ่าวโอ้หนุนไปหาผู้บ่าวผู้ผานะครับผม <laughs> ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำนะครับผมก็เดินทางกลับบ้านนะครับ โอ้ไม่ใช่นะครับไปหาของกิน <laughs> โอ้มีอะไรกิน ไปหาของกินนะครับผม ตื่นขึ้นมาก็หิวเลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมก็จะพา ศรีนวลเดินทางกลับนะครับผม ไปอาบน้ำแล้วก็เข้าหลักนะฮะ มากินอะไรนี่โหเศษอ้อยนะฮะ อ้อยกินอ้อยอ้อยแห้ง ไปเดินทางกลับบ้านกัน เบน โอ้จะไปหาใครจะไปหาผู้บ่าวอีกวะ ไปไปไปกลับบ้านเร็ว มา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  ไปไปไป อ่าบอกน้องก่อนมามามา ไปไปหาผู้บ่าว <laughs> ทักทายกัน มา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  โอ้โหภูผาจะจะขึ้น <laughs> ขึ้นปีแล้ว <laughs> เดินมาทักทายผู้บ่าวโอ้โหดูดูดู <laughs> ภูผานี่กอดไว้เลยนะครับผม ทำร้าย <laughs> มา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 ไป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 อาบน้ำไปมา จะเอาออกได้บ่เนี่ยบัดนี้ เจอผู้บ่าวแล้ว เมื่อคืนก็นอนด้วยกันทั้งคืนนะครับผม อืมนอนอยู่หลักข้างๆเลยนะครับผม อ่ะ เราจะพากลับก่อนนะครับผมเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวภูผาจะคึกก่อนนะครับผมควานไม่อยู่นะ <laughs> มาพี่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 เห็นมา จะเอาออกได้หรือเปล่าคราวนี้ มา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 ถอยถอยมามามาเร็ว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  มา น้ำมันไหลไหม ยังยังนะครับถอยมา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 ไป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 ดูน้อง <laughs> มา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  มา โอ้โหเรียกไม่ <laughs> จะกลับให้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ โอ้โหภูผาจะขึ้นแล้ว <laughs> สีนวลไม่ยอมนะฮะ โอ้ยทิ้งเพื่อนมาหาผู้บ่าวเลยนะครับผม ทางนู้นร้องแล้วนะ <laughs> มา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 ไปไปไปกลับไป มา มาเร็ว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 ไปไปเดี๋ยวพามาใหม่มา มาดิมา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  มา มาเร็วมามามา มา มาเร็วเร็วมามามา ไม่ยอม <laughs> ไม่ไม่ยอมกลับนะครับผม มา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  มาแม่มามามา ครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกดติดตามช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับ นี่เราก็จะพาศรีนวลเดินทางกลับบ้านนะครับผม ว่าช่วงกลางวันมันร้อนนะครับก็ต้องไปอยู่ที่บ้านนะครับผม อ่ากลางคืนเราสามารถอยู่นอนด้านนอกได้นะครับผมช่วงนี้เพราะว่า ยังไม่มีฟ้าไม่มีฝนนะฮะ ต้องพักนอนด้านนอกได้นะครับผมแต่ช่วงกลางวันนี้ต้องหาพักที่ร่มนะฮะก็อยู่ที่บ้านนะครับผม แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ